สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนค่ะ ตอนนี้นะคะ แพทอยู่ที่อำเภอปายนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราแวะทานข้าวกันนะคะ ที่ร้าน ตูนเนื้อตุ๋นนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือจะอยู่ ทางซอยแพทก็ไม่แน่ใจนะ พอดีตอนเข้ามาเมื่อกี้หลับอยู่นะคะ ไม่ได้ถ่ายทางเข้าไว้นะคะ ลูกค้าเข้าร้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าเมนูมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่คนเยอะแล้วก็บรรยากาศในร้านคือแบบดีมากเลยนะทุกคนร่มรื่น เดี๋ยวให้ดูทางร้านดีกว่าเนาะ นี่ ในร้านก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ ร่มรื่นมีโต๊ะอาหารเยอะมากที่เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะเห็นพี่แชมป์นะคะพี่แชมป์เป็นคนพามาเขาบอกว่า อาหารที่นี่อร่อยเราก็เลยจะต้องมาลองกันนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่าอร่อยจริงหรือเปล่านะ คนไหนที่มาปายนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาทานที่นี่ได้นะ แต่จะบอกว่าขอโทษนะคะ คือเมื่อกี้ ข้าวซอยเนี้ยลืมถ่ายไว้เพราะมัวแต่หลับนะคะ นั่งรถมาจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะ แล้วก็เป็นคนที่เมารถด้วยอ้าว สวัสดีค่ะ เอ้าเจอคนดังด้วยอ่ะ เจอคนดังขอทักทายคนดังหน่อยนะคะเศรษฐีของเราค่ะ
อ๋อ
นี
สวัส่ดีค่ะ
น้องพิษน้องลูกพิษ Channel โอ้สวยโอ้โหแล้วเจอกันได้ไงเนี่ยบังเอิญมาก
ค่ะ บังเอิญเนาะบังเอิญไปเนาะ
บังเอิญมากเลยเจอกันเนี่ย
พี่ <coughs> ไปทำอะไรคะ
ไปไหนกันนี่
จะไปเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อไปเชียงใหม่ อันนี้จะมาที่นี่แหละมาที่ปายนี่แหละมากับพี่เด่นใช่ใช่ถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิป โอเคค่ะ
โอ้โหเจอแบบคิดถึงน้องพิษมากไม่ได้เจอน้องพิษเลย
<laughs> ใช่ผอมลงปะเนี่ย
มุ้ยไม่พอมาอุน้ำหนักขึ้นแบบเยอะมากเลย
ไปถ่ายกันเสร็จแล้วเหรอคะ
ยังเลยเพิ่งมาถึงแล้วก็มาทานข้าวกัน
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วไปเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อน้องพิษกำลัง
มีงานถ่ายเชียงใหม่ค่ะพี่
เอ้ยดีอ่ะเฮงเฮงรวยรวย <laughs>
สาธุขอบคุณค่ะพี่สาวอวยพร ไปเข้าน้ำแป๊บนึงพี่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะว่ากับข้าวมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้าง โอ้เมนูเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะเมนูของเราเยอะมากเลยนะคะ ยังไม่เคยมานะคะมาครั้งแรก นี่ ข้าวหลามของใคร
ครับ
นี่กะหล่ำน่ากินมาก มีเหลือง
ผมเพิ่มน้ำตกได้ไหมเพิ่มได้ไหม
ได้ค่ะ เป็นหมี่ นี่ค่ะตอนนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกันเรียบร้อยแล้ว
เหนียวมาก
อร่อยมากทุกคนแล้วแบบได้เยอะมากแล้วเขาทำร้านที่เนี่ยเขาทำอาหารเร็วมากเลยนะสั่งแป๊บเดียว
ไม่เหนียว
ดูน้องขมกับพี่แชมป์ ไปกี่จานแล้วคะไปกี่จานแล้วพี่แชมป์
สองจานแล้วครับ
2 จานแล้วนะ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอีกจานนึงครับพี่
หมูตุ๋น คืออร่อยค่ะ เนื้อแบบนุ่มๆ อิ่มแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกันต่อออกัสอิ่มยัง กัสอิ่มยัง ชามะนาว เดี๋ยว ว้าวตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าปายแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะที่เราจะมาทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่อำเภอปายนะคะ นี่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาท่าปาย แล้วก็ตรงนี้มีโฮมสเตย์ด้วยนะแต่ไม่แน่ใจนะคะว่ายังเปิดอยู่หรือเปล่านะ
เออ
เปิดเหรอ นี่เราจะแวะดูตรงนี้
โอ้สักพักจะไม่เจอแล้ว
<laughs> นี่ ช่วงก่อนแบบช่วงที่แบบลูกนักท่องเที่ยวเยอะๆเขาน่าจะเปิดอยู่นะคะดูวิวแบบสวยมากเลยนะทุกคนเห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็คือตรงนี้ แล้วก็มีโฮมสเตย์แบบเป็นหลังเป็นหลังให้ด้วย เวลาเราพักตอนเช้าเราก็จะได้เห็นวิวแบบนี้เลย
แม
สวย่ไหมในตอนเช้าๆ
ตื่นเช้ามาหามูโมโมไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น
จ้ะ
อยู่ตรงเนี้ยเป็นสตรี
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่า ว่ามีอะไรให้เราดูบ้างนะคะ
ทรานฟอร์เมอร์
อะไรนะ
ทรานฟอร์เมอร์
Transformer คืออะไร
หุ่นยนต์ ไวค่ะ
อ๋อข้างในคือช่วงนี้ร้านปิดนะไม่มีคนเขาก็ปิดร้าน มาก็ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะทุกคน
ได้ ไปผลไม้ก่อนเจี๊ยบหน่อยกันเนาะ
อันนี้คือเจ้าของที่ใช่ไหมคะ อ่ะตอนนี้ร้านยังเปิดไหมคะ ยังไม่เปิดแต่ว่าถ้าหายโควิดมีโอกาสจะเปิดไหมคะ
เปิดเจ้ายังไม่เปิด เปิดค่ะเพราะเนี่ย่
นี
อันเนี้ยกะว่าอันเนี้ยกะ หน้าหนาวหน้าเนี่ย
หน้าหนาวนี้นะคะ จะเปิดนะคะอันนี้คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ 2-3 เดือนนี่ จำเรียงเจ้า
คุณแม่จำเรียงนะคะ ก็คืออีกหน่อยนะทุกคนช่วงฤดูหนาวเขาจะเปิดเลยนะคะ ท่าปาย ก็คือเมื่อกี้ถ้าพี่ๆทุก
ลองโทรไปเช็คก่อน
ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อง
คนมา
แต่ว่าเขาเตรียมตัวก่อน
ขาเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวห้วยขา
ก๋วยเตี๋ยว
ถ้าพี่ๆ
ท่าปลาย
เบอร์ของเจ้าของเขาน่ะ
เข้ามา ถ้าอยู่เชียงใหม่มาใช่ไหมคะ มันจะมีป้ายเขียนว่าท่าปายอย่างเงี้ยค่ะ
เออรู้ที่บ้านอยู่
แล้วก็พี่ๆก็เข้าซอยนั้นมาเลย
เดี๋ยวมันไม่มีเบอร์เขา
หรือมาตาม GPS นะคะ เมื่อกี้แพทก็มาตาม GPS นะคะ
ไม่กวาด
แดง
ไปได้เพื่อนเนาะ
นี่ค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่อร่อยแล้วยังมีกระเป๋าผ้าสวยๆนะคะ แบบนี้เป็นผ้านากาใช่ไหมคะนี่
ผ้านากา
เห็นไหมคะมีกระเป๋าแบบนี้ด้วย
อันนี้เป็นผ้า
คือป้าบอกว่าที่เนี่ยตอนที่ยังไม่เป็นโควิดนะ ก็คือมีลูกค้าเยอะมาก แล้วขึ้นชื่อด้วยนะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่เนี่ย คุณป้าบอกว่ามีคนมาทุกวันเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเห็นวิวที่อย่างที่แพทบอกไว้ คือวิวสวยมาก อันนี้ตอนนี้ฝรั่งก็ขึ้นมานะ ขึ้นมาเข้ามาขึ้นมาเที่ยวเฉยๆใช่ไหมคะ
เที่ยว ถ้าไม่ถึงเฉย
ตอนเย็นก็จะมีเราสามารถมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ได้
พระอาทิตย์ตก
เขาบอกว่าสวยมาก โอ้โห อยากมามาก คืออยากมานอนที่นี่เลยกางเต็นท์ได้นะคะเมื่อกี้แพทบอกว่ามีโฮมสเตย์ใช่ไหมทุกคนไม่มีโฮมสเตย์นะ แต่เขาบอกว่าสามารถกางเต็นท์ได้ ตรงนี้เป็นที่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาข้างบนจะมีซูชิขายนะคะ แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็มีผ้า มีเสื้อสวยๆแบบนี้ขายด้วย นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ที่ให้มาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายทำนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ว่างๆหนูมาเที่ยวที่นี่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มาได้เลยค่ะ
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวแพทจะไป ที่ไหนต่อ เดี๋ยวพี่ๆรอดูกันได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่การทำไม้กวาดนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
คุณป้ากำลังตั้งใจทำไม้กวาดมากเลยนะ ดูค่ะไม้กวาดอันนี้จะอยู่ที่ท่าปายนะคะ เห็นไหม งานคือแบบละเอียดมาก
เออ
สวยมาก เป็นงานกลุ่มชุมชนนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวถ้าสมมติแบบมีออเดอร์มาก็จะมีคนมาแบบช่วยกันทำใช่ไหมคะ
ช่วยกันทำอ่ะ
ช่วยกันทำนะคะ แต่วันนี้คุณป้าอยู่คนเดียวนะคะ
อยู่คนเดียวสิ
อยู่คนเดียว นี่ค่ะไม้กวาดอย่างดีนะ คือแบบไม่หลุดง่ายด้วย เห็นไหมคะ นี่ค่ะเย็บ กว่าจะเย็บได้แต่ละใบประมาณใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงน่าจะถึงนะ หรือว่าไม่ถึง บางคนก็ไม่ถึงนะ
บางคนก็ไม่ทำ
แต่ว่าถ้าฝึกใหม่ๆเหมือนแพทก็จะอาจจะถึงนะคะ แล้วก็ไม่พอค่ะ เอาเข็มทิ่มมือตัวเองเป็นหนึ่งดอก <laughs> เรียบร้อยนะคะ แต่ก็ดีค่ะอ๋อมีเลือดนิดนึง แต่ก็ไม่เยอะ
มีเรื่องเอาละ
นี่ค่ะ เมื่อกี้ก็ลองทำนะ นี่นิดเดียวแต่ใจมาก ไม่เจ็บค่ะแค่นี้ นี่คือเอามาย้อมนะ สวยมาก มาย้อมนี่ค่ะ สวยมากเลย
แต่ลูกแต่
นี่ตอนนี้เมื่อกี้คุณป้าทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้สวยมาก เอาไว้แบบประดับบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไว้กวาดหยากไย่หรือว่าเอาไปกวาดบนรถก็ได้นะ อันนี้เห็นไหมคะ
เอาสีสวยๆ
อันนี้ไว้สำหรับประดับบ้านเลยนะคะ เนี่ยเอาไว้ประดับบ้าน สวยไหมทุกคน อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะแม่
35
35 บาทนะคะ ถูกมากเลย งานละเอียดมากเลยนะคะ นี่สวยมาก อันใหญ่ก็มีนะ อันใหญ่ก็มี ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าสถานที่ตรงไหนหมายถึงว่าหมู่บ้านนะคะ ท่าปายใช่ไหม
อ๋อ ท่าปายอะ
ท่าปายเป็นหย่อมไหมคะ
จะเป็นหยอม
เป็นหย่อมเขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้
อันก็จะว่าอย่างบ้านหลังเนี่ยเนาะ
บ้านหลังค่ะ
บ้านหลัง
บ้านหลังนี้เหรอคะ
หลังนี้
อ๋อ บ้านหลัง <laughs> คือแบบถ้าใครจะมานะคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยมาหลังนี้เนี่ย
บ้านหลังนี้
นะ
เขาเรียกว่าบ้านหลังนี้เหรอคะ
จะ
โอ้ถ้าทุกคนอยากได้ไม้กวาดสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องมาบอกว่ามาแถวท่าปายนะคะ เราบอกว่า
บ้านยายแดง
มาบ้าน อ๋อบ้านยายแดงนะคะ มาหาซื้อไม้กวาดกันได้นะ ไม้กวาดสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ หรือว่าอยากได้สีอะไรก็สั่งแม่ได้นะคะ ให้เขาไปย้อมแล้วก็เอาไปประดับบ้านนะคะ นะคือสวยมาก วันนี้ขอบคุณป้ามากๆนะคะเดี๋ยวจะขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ที่แบบให้ความรู้ในการ
ทำไม้กวาด
ทำไม้กวาดวันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องเจอแพทในสถานที่ต่อไปนะ ว่าแพทจะพาไปที่ไหนนะคะ ไปกันเลย นี่ตรงนี้เราตอนนี้นะคะเรามาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เรามาดูกระเป๋ารีไซเคิลค่ะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ นี่ สวัสดีค่ะคุณป้า นี่คุณป้าเป็นคนทำกระเป๋านะคะ กระเป๋ารีไซเคิลแบบนี้เลย
อ่า
นี่ อันนี้ทำมาจากซองกาแฟนะคะ ซองกาแฟที่เรากินกันทุกวันนะคะ แล้วก็นำไปทิ้งนะ คนไหนที่ชอบทานกาแฟนะคะ ยังไม่ต้องทิ้งก็ได้นะคะ เก็บไว้ให้แพทนะ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้ยายค่ะ นี่ จะส่งให้ยายมาทำกระเป๋าสวยๆแบบนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นแบบถุงอย่างอื่นได้ไหมคะ
อย่างอื่นยายทำบ่เป็นอ่ะเพราะว่ายายบ่เคยได้ทำอ่ะ
ไม่เป็น อ๋อค่ะ ถ้าเป็นแต่ว่าถ้าเป็นทรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะถ้าเป็นซองแล้วก็แบบทรงแบบนี้ได้นะใช่ไหมคะ
ยายทำได้ยัง ได้อยู่ อ่าถ้าจะเอาใบเล็กใบใหญ่ได้หมดถ้าทำแบบนี้
นี่ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็สั่งได้นะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ท่าไปที่เดิมของเรานะ วิธีการทำคือ
ใบใหญ่มีนะของยายน่ะ
ใบใหญ่ก็มีใช่ไหมคะ
เอาไหม
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นี่คุณยายบอกว่ายากมาก คุณยายลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ นี่ อันนี้คือที่คุณยายทำไว้อยู่แล้วนะคะ ทำยากใช่ไหมคะ
ยากยาก
ทำยากเพราะว่ายายก็เริ่มแบบ แก่แล้วนะคะ แล้วก็มือจะไม่ค่อยถนัดนะ
70แล้วเดี๋ยวนี้
70 แล้วยังดูแข็งแรงอยู่เลยค่ะ <laughs> นี่เมื่อกี้เราก็ ลองทำดูนะคะ ได้อันนี้ ได้อันเดียวคือสมองก็ไม่ไปแล้ว <laughs> สมองไม่รู้ว่าจะแบบจะเสียบตรงไหนแล้วนะ
แม่มีอยู่อันนึงที่ลูกทำอะ
ฮะ นี่ นะคะ นี่ หนึ่งวันถ้าหนึ่งใบนี่ใช้เวลาประมาณสักกี่ชั่วโมงคะ หนึ่งใบ
ใบหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง
ใบหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง
กะ 2 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
กว่าจะเสร็จนะคะอันนี้คือแบบยากมากเมื่อกี้เราก็ลองทำละ
เราก่อให้มันเสร็จแล้ว เนี่ยแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ให้มันได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมค่ะ
เรานับเป็นตานะมีห้าตานะถ้าเสร็จแล้วเราก็ม้วน
เก็บอีกใช่ไหมคะ
ม้วนสอดเข้าไปม้วนสอดเข้าไป
ค่ะ
อันไหนเอามาอยู่ก็เอาแม็ก
อืมค่ะค่ะ แต่แบบคือสวยมากเลยนะคนไหนที่ชอบงาน handmade นะคะคือแบบสั่งได้นะนี่คือแบบงานที่แบบเราทำมือไงคะ นี่
งานนี้ทำจักไม่ได้เราต้องทำมือ
ใช่ค่ะ คุณยายทำเองคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ทำเอง
อันนี้คือเมื่อกี้เราได้คุยกับคุณป้าแล้วก็เราก็อุดหนุนคุณป้าไปที่เรียบร้อยนะคะได้กระเป๋าสวยๆมีซับให้ด้วยนะคะข้างในเห็นไหมคะนี่งานของชุมชนเนาะมีเป็นกลุ่มใช่ไหมคะ
อ่า
มีเป็นกลุ่มทำ นี่ก็ต้องขอบคุณ ยายมากๆนะคะที่แบบ
อ่า
วันนี้คืออันนี้คือเมื่อกี้สอนแพทด้วยนะสอนทำนะคะแล้วก็ได้มาเรียนรู้การทำกระเป๋ารีไซเคิลด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้แพทขอตัวไปก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า
ค่ะเดี๋ยวจะไปต่อเนาะพี่เนาะ นี่แพทมาอยู่อีกที่แล้วนะคะเป็นที่ใหม่อันนี้เป็นบ่อตกปลานะคะของชุมชนที่นี่นะคนที่อยากมาตกปลานะคะก็สามารถมาได้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะคุณลุง
อ๋อ บ่อตกปลาท่าปายอ่ะ
บ่อตกปลาท่าปายนะคะเพราะว่าคุณลุงเป็นคนดูแลคุณลุงทางนี้หน่อยค่ะอันนี้คุณลุงนะคะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อองค์อาจครับ
นี่คุณลุงเป็นคนดูแลอ่างที่นี่นะคะ
คนดูแลอ่างครับผม
ใช่คนที่อยู่ปายนะคะก็สามารถมาตกปลากันที่นี่ได้นะคะเมื่อกี้เราถามคุณลุงแล้วว่าค่าใช้จ่ายอ่ะคือ20 บาทเองนะคะ
ครับผม
20 บาทนั้นทั้งวันเลยก็ได้ใช่ไหมคะลุงอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะตอนนี้
ครับผม แต่หาอุปกรณ์มาเองนะครับ
แต่ว่าต้องเอาอุปกรณ์มาเองนะคะแล้วก็ถ้าได้ปลาก็เอากลับบ้านได้เลยค่ะเดี๋ยวตอนนี้แพทจะลองไปตกปลาดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่านะ เอากัดไปตกปลาเลยเรียบร้อยค่ะ อุ้ยของแม่กินแล้วเอ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว นี่ต้องดูว่าปลาใหญ่ไหมนี่ได้กินแล้วจ้า ปลาอะไรเอ่ยนี่โห ได้ปลาแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้กับข้าวเราจะเป็นเมนูปลาลาบปลาแซ่บๆออกัสได้ไหม
ไม่ได้ครับ
<laughs> ออกัสยังไม่ได้เลยนะคะแต่ของเราได้แล้วหนึ่งตัว
จริงๆแล้วแค่
ลุงคะปกติปลานี่จะใหญ่กว่านี้ก็มีใช่ไหมคะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่านี้ก็มีนะเล็กกว่านี้ก็มีนะแต่ว่าก็คือต้องรอทั้งวันของแพทนี่ปลาไปชั่วโมงครึ่งนะคะกว่าจะได้ปลาตัวนี้นะชั่วโมงครึ่งกว่าจะได้ปลาอันนี้นะคะต้องมาบ่อยๆนะคะรับรองว่าได้ปลาแน่นอน
ปลาตัวใหญ่ถึง3-4 โลนั่นน่ะ
ถ้าตัวใหญ่นี่คือขนาดแบบ 3-4 โลเลยนะนี่เราได้ปลาแล้วหนึ่งตัว
พวกปลาในปลาที่ปลา
มาเดี๋ยวเก็บดีกว่าเดี๋ยวแทงมือโอ้ย
กินให้แย่
ไม่จะไว้ไหน
ไว้นี่แหละ เอาของเอากัดได้ไหม ยังไม่ได้
ตุ้ง
มีไว้ในทางเหรอทำไมไม่
เอาอีกไหม ใช่จะมาเอาไว้ในถัง เออ ใส่น้ำด้วย
เห็น
นี่เราก็ พอแล้วนะคะหนึ่งตัวก็ปลาไป1 ชั่วโมงนะคะ <laughs> ต้องใช้เวลานะคะ คนที่จะมาตกปลานะคะ แล้วก็เก็บไว้เรียบร้อย
ระวังลูกระวังระวัง
อันนี้เบ็ดนี่คือแบบ อันนี้ทำมาจากไม้ไผ่ ธรรมดาธรรมดามากๆนะคะ ใช้เบ็ดแบบไหนก็ได้นะคะ คุณลุงถ้ามาที่เนี่ยคุณลุงเขาก็จะแนะนำนะคะสำหรับคนที่แบบไม่เคยตกปลานะคะ มีคำแนะนำจากคุณลุงค่ะ เอาการทำอะไร เดี๋ยวตกลงไป ฮัลโหล ตอนนี้เรามาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบแวบไปแวบมามากเลยใช่ไหมคะตอนนี้แพทมาอยู่ที่บ้าน ตรงนี้คือเขาเป็นบ้านอะไรคะ
เป็น
ที่ผลิต
ค่ะที่ทำ น้ำผลไม้
น้ำผลไม้นะคะ นี่คือเจ้าของนะ คือสวยมาก
สวัสดีค่ะ
นี่สวยมากเลยนะ คือแบบแพทรู้ไม่ได้เลยอะทุกคน แต่จะบอกว่าเมื่อกี้แพทลองชิมน้ำผลไม้ของเขาแล้วนะ คืออร่อยมาก เป็นผลไม้ที่แบบเขาดองเองเขาทำเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น น้ำผลไม้ลูกอะไรนะตัวเอง
เป็นลูกบ๊วยค่ะ
ลูกโบยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่เป็นลูกโบยที่ดองเองนะ แล้วก็จะมีนี่
อันนี้จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาล
อันนี้คือผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ที่เขาเอามาทำเป็น
ลูกว่า
น้ำผลไม้นะคะ นี่เห็นไหมทุกคน คือตอนนี้จะมีลูกอันนี้เยอะมากเลยนะที่ทำงานแพทก็เยอะมากโหรู้ละ
ใช่
เพราะว่าที่ทำงานคือไม่มีใครกินไง ก็คือใครมีก็คือมาส่งที่นี่ได้
ใช่ อย่างผลไม้
รับซื้อใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ยังไงนะ
ถ้าเป็นผลไม้อะค่ะเป็นผลไม้ที่ตกเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอามาทำแบบนี้
นี่เห็นไหมคะ คือเหมือนสับปะรดอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีราคาตัวเอง่ก็ซื้อมาแล้วก็มาทำเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะแล้วก็ทำได้ทำไซรัปทำเป็น
ดีจังเลยค่ะ ดีจัง ทำได้หมดเลย
น้ำผลไม้แบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเมื่อกี้เราลองทำนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นลูกว่านะคะ ก็คือเราใส่น้ำตาล
น้ำตาลกรวด
กรวดนะคะ นี่เมื่อกี้เขาก็ทำให้ดูสดๆนะ ก็คืออันนี้ต้องดองไว้1 เดือนใช่ไหมตัวเอง
ใช่
1 เดือนนะโอ้ย
ถึงจะอร่อย
ถึงจะอร่อยแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ ลูกไหน
เป็นลูกไหน
อันนี้เป็นลูกไหนนะคะ อยากลองชิมดูบ้าง เดี๋ยวจะขอลองเขาชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ
ได้
เมื่อกี้เราลองชิมอันนี้ละคือแบบ
ได้เลย
อร่อยมากชุ่มคอ
อันนี้จะ เปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่ชุ่มคอนะ คือทุกคนต้องมาลอง คืออันนี้ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็สั่งเพจมีเพจไหมคะอันนี้เพจเลย
ใช่ค่ะเพจจะชื่อเพจอุเมชูอุเมพัทนี่เลยค่ะ
นี่ตามนี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะขึ้นให้ตรงข้างล่างนะคะ เผื่อว่าใครอยากกินนะ หรือใครมาไปปกติมีร้านที่แถวปายไหมคะ
มาส่วนมากก็จะขายไม่ได้มีหน้าร้านค่ะก็จะสั่งในเพจหรือว่าสั่ง
หน้าร้าน อ๋อเป็นออนไลน์มากกว่า ได้ค่ะ เดี๋ยวแพทจะขึ้นให้นะ เผื่อว่ามีใครอยากอุดหนุนนี่นะคะ น้ำผลไม้อร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็แม่กับแม่ค้าสวยๆนะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะต้องไปไหนต่อค่ะโอเคขอบคุณมากๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้มาเฮา นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือของดีของอำเภอปายอีกแบบหนึ่งนะคือส่วนมากอำเภอปายกับกาลายาติดกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทีเนี้ยอะโวคาโดอ่ะเป็นผลไม้ที่แบบเขาปลูกเยอะที่สุดแล้วทีนี้บางครั้งอ่ะเราขายด้วยความว่าเราขายไม่หมดเนาะเราก็เลยมาผลิตเป็นครีมค่ะนี่
ใช่ เป็นอันนี้เป็นน้ำมันอะโวคาโดเป็นอะโวคาโด oil แบบ softgel อันนี้คือ
ค่ะ
ผ่านมาตรฐานสั่งบรรจุเรียบร้อยผ่าน
อือหือ
งานวิจัยมาด้วยค่ะเพราะมีงานวิจัยร่วมกับมชเขา
ค่ะ โอ้ค่ะ
ทำวิจัยให้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันอะโวคาโด pure
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้ล่ะคะ
นี่เป็น body lotion สองตัวนี้ค่ะจะเป็นโลชั่นทาผิว
ค่ะ เป็นโลชั่น ค่ะใช่
นี่
อันนี้ค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็น scrub
ขัดผิว
เป็นขัดผิวจะมีส่วนผสมของเม็ดบ๊วย
อืมค่ะ
กับอะโวคาโดค่ะ
นี่
ตัวเม็ดบ๊วยเราก็จะใช้เป็นเม็ด scrub ข้างในจะไม่บาดผิว
ค่ะ
ใช่ผ่านการขัดมา เรียบร้อยค่ะนี่ก็จะเป็น สบู่3สูตรก็จะเป็นอะโวคาโดผสมวิตามินอ ีอันนี้ผสมน้ำผึ้งแล้วก็อันนี้ผสมคามูคามูค่ะ
ค่ะ นี่
ก็จะช่วยในเรื่องต่างกัน
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นทรีทเมนต์
ผมใช่ไหม
เป็นตัวทรีทเมนต์
อืม
ใช่ค่ะหมักผมจริงๆมันหมักได้ทั้งตัวเลยทั้งหน้าทั้งผมทั้งตัว
อันนี้เป็น ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นอะไรคะแชมพูเหรอ
เป็นทรีทเมนต์เหมือนกันค่ะแต่ว่าสองขนาด
อ๋อทรีทเมนต์เหมือนกันค่ะ ค่ะก็คือ
ใช้แทนครีมนวดได้เลยตัวนี้
ค่ะ แล้วก็กันแดดนี้ที่ขายดีมาก
ใช่ค่ะแล้วก็เป็น เซรั่ม
ตัวนี้ ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวขายดีที่สุดก็จะเป็นตัว butter cream ตัวนี้ค่ะสต็อกใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้หมดแล้วใช่ไหมคะเออขายดี คือแพทจะบอกว่าแพทเคยอยู่ร้านเฮดก็เหลวใช่ไหมคะ ทุกคนรู้เนาะ ก็คือแพทอาจจะเคยขายสินค้าเหล่านี้นะคะ ได้ขายทุกตัวเลย จะบอกว่าขายดีมาก ขายดีมากโดยแต่ว่าตอนที่แพทอยู่นะ คือขายดีที่สุดก็คือจะเป็น
ตัวกันแดดใช่
กันแดดคือแบบบางครั้งอ่ะเราไม่ได้แต่งหน้าลองแบบ คือ
ทาแค่กันแดดก็ได
ใช่ กันแดด้ก็คือสามารถออกไปข้างนอกได้เลยนะ แล้วไม่แพงด้วยนะ ราคาเท่าเดิมไหมคะ
ใช่ค่ะ 250 บาท
250 นี่เราจำราคาได้นะคะ ก็คือราคา 250 บาทนะคะ มันจะมีอยู่ 250 กรัม ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่
เป็น10 กรัมค่ะ
อ๋อเป็น 10 กรัมเนาะพูดผิดนี่เห็นไหมคะ คือตัวเนี้ยขายดีมากเลยนะ ถ้าใครอยากได้ก็สั่งซื้อมาได้เลยนะคะ นี่ โอเค นี่จากเครื่องสำอางที่เราบอกไปนะคะ เราก็ได้มาอุดหนุนเขานะ จะบอกว่าดีทุกตัวเราก็เลยอุดหนุนไปนะ เพราะว่าเราเคยใช้มันแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าที่ผลิตมีตรงไหนนั่นเอง วันนี้ก็มาถึงที่ก็ต้องอุดหนุนหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ต้องคอยดูนะคะว่าแพทจะพาไปที่ไหนอีกนะคะ แล้วก็พาไป ถ่ายที่ไหนบ้างทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แพทยังไม่หายไปไหนนะคะยังเดี๋ยวหัวใจเสมอนะคะ หัวใจเหลือแค่กึ่งเดียว
เยอะไหม